ก็สำหรับวันนี้นะครับจะมาเล่าถึงปัญหานะครับกับการบินโดรนให้ฟังนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ โอเค เริ่มต้นที่ตัวแรกครับที่ใช้นะครับก็เป็น มินิสามนะครับ รีโมทเป็น อาร์ ซี นะครับเป็นรีโมทธรรมดา นะครับ ปัญหาที่พบเจอกับตัวนั้นนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ เวลาที่ผมถ่ายทำนะครับ ให้มันบินตามอ่ะมันบินตามไม่ได้ เนื่องจากเราต้องขับรถด้วยถ่ายเองด้วยนะครับ มันบินตามไม่ได้ นะครับ ก็ ไปเจอผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับ เอาตัวมินิสาม Pro นะครับ รีโมทเป็น อาร์ ซี เหมือนเดิมนะครับ มาให้ทดลองใช้นะครับ ก็ แก้ไขปัญหาในเรื่องของ Active Track ได้ดีนะครับ ในแก้ไขในเรื่องของบินตามวัตถุ ได้ในระดับหนึ่ง ตัวนั้นนะครับก็เป็นปัญหาอีกเช่นเดิมนะครับ ปัญหาที่เจอก็คือ เวลาใช้ต้องเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน นะครับ ก็เวลาเราจะโทร บอกให้คนขับรถขับออกมาได้นะครับ หรือเรากำลังบินบินอยู่มีสายเข้าปุ๊บสัญญาณหายนะครับ ก็ผู้ใหญ่ใจดีท่านเดิมครับ ก็นำ Mini สาม Pro อาร์ ซี เอ็น วัน นะครับ รีโมทที่มีหน้าจอนะครับ มาให้ทดลองใช้ แต่ปัญหาก็ยังไม่หมด นะครับ ในการบินของผมก็จะบินผาดโผน เพิ่มมากขึ้น นะครับ เนื่องจากใช้โหมด Quick Shot นะครับ หรือโหมด ต่างๆที่ใน DJI Mini ให้มานะครับ ปัญหามันจึงเป็นภาพแบบนี้ครับ วันนั้นรู้สึกจะบินเป็น Circle นะครับ ก็คือบินหมุนวนวัตถุนั่นเองนะครับ ปัญหาของมันก็คือเซ็นเซอร์ข้างมันไม่มีนะครับ มันก็บินตามวัตถุของเราไปปกติ เผอิญวันนั้นไปชนกับ ต้น มะละกอ นะครับ ก็ตกลงแบบที่ทุกคนเห็นนะครับ จนเมื่อเดือนกันยายนครับ DJI นะครับ ได้เปิดตัว Mini สี่ Pro นะครับ Combo Pack นะครับ ทางผู้ใหญ่ใจดีก็เสนอให้อีกแล้วนะครับ พี่มาเอาไปลองดูไหมนะครับ เผื่อจะเข้ากับงานพี่ได้นะครับ ผมก็ไม่เคยปฏิเสธร้านนี้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox นะครับ แล้วก็มาดูว่ามันจะแก้ไขปัญหา นะครับ ในการบินผาดโผนของผมได้เพิ่มมากขึ้นไหมนะครับ ปัญหาที่เจออย่างที่บอกครับนะ ตอนนี้ก็คือปัญหา การบินสไลด์ข้างนะครับ ไม่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับนะครับ ตกมาแล้วสองรอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าในเจ้าตัว DJI Mini สี่ Pro นี้นะครับ เซตนี้ เซต combo ตัวนี้นะครับ ให้อะไรเรามาบ้าง เนาะนะครับ บอกได้เลยว่าตื่นเต้นมากนะครับ เป็นการแกะของใหม่ นะครับอ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวไปแกะของกันดีกว่าครับ ไปไปด้วยกันครับ โอเค มาแล้วนะครับกับ DJI Mini สี่ Pro นะครับ เซต combo เนาะตื่นเต้นอ่ะ เป็นการ unbox ครั้งแรกด้วย นะครับ โอเค ก็กล่อง ดูหรูหราไฮโซ นะครับ นี่ ครั้งแรกตื่นเต้นมาก นะครับ ฉีกซีลด้วยตัวเองแล้วนะครับ รอบนี้ นะครับ โอเค โอเค แกะออกมานะครับ เราก็เจอกับ กระเป๋าหนึ่งใบ กระเป๋าหนึ่งใบในนี้ มีอะไรบ้างนะครับ แล้วแกะออกมาก็จะเจออันแรกก็คือ รีโมท อาร์ ซี เอ็น ทู นั่นเองนะครับ อ่ะ อยู่ตรงนู้น แกะอย่างประณีตนิดนึง โอเค เป็นสีเป็นกาว นะครับ ก็สาเหตุที่แกะอย่างประณีตนะครับ ของให้มาฟรี นะครับ สาเหตุที่แกะอย่างประณีตนะครับเผื่อว่าเวลาขายต่อ เนาะ โอเค มา หน้าตาของรีโมทก็จะ รูปทรงเหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมีในเรื่องของเสาส่งสัญญาณบริเวณนี้ เนาะ นะครับมา ก็ดี นะครับ เขาบอกว่าส่งสัญญาณรับส่งสัญญาณได้ประมาณ ยี่สิบ โล เนาะ เดี๋ยวมาดูว่าถึงจริงไหม นะครับ จากประสบการณ์ที่เคยบินไม่ถึง นะครับ หรือบินใกล้เกินไป หรือสัญญาณอับ หรืออะไรหลายๆอย่าง โอเค ช่างแม่ง โอเค มีอะไรอีก อ่า hub charge นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่สำรองนะครับ อีก สองก้อนนั่นเองนะครับ แบตตัวนี้ ขอดู โอเค นะครับ แบตตัวนี้นะครับ ก็ได้แบตตัว Plus มาด้วยเนาะนะครับ เขาบอกว่าบินได้ไกลขึ้นนะครับ จาก สามสิบสี่ เป็น สี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ แต่ก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะครับ แบตตัวพัดนะครับ เพราะตัวที่ตัวเก่าที่ใช้อยู่ก็เป็นแบตตัวธรรมดานะครับ บินได้ สามสิบสี่ นาที เนาะ แต่บินจริงไม่ถึงครับ นะครับ เนื่องจากว่ากว่าจะบินกว่าจะอัดได้นะครับ ปัญหาเจอปัญหาบ่อยครับ บินได้ smooth แล้วนะครับ ลืมกด record นะครับ นะฮะ โดนด่าประจำนั่นเอง เนาะ ไม่ว่ากัน โอเค ชิ้นต่อไปก็คือ เจ้าพระเอก นะครับ แล้ว นะครับ ก็คือตัว โดรนนั่นเองนะครับ หรืออากาศยาน เนาะ นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ นะครับ มินิสี่นะครับโอ้โหมี ตัวล็อกมาให้ด้วยเลยนะครับไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้ว นะครับมีตัวล็อกมาให้ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออ่า เซ็นเซอร์มีเซ็นเซอร์ให้ นะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้มันก็จะเหมือนกับ Air สาม นั่นเอง มาดูครับ เดี๋ยวกางปีกมันดูก่อนเชียร์แกะไม่เป็น โอเคอ๋อ โอเคนี่ นะครับ เซ็นเซอร์มีล็อกทิศทางนะครับ เชี่ย สุดจัด นะครับ แบตเตอรี่แบตเตอรี่แบตเตอรี่ นะครับ แบตเตอรี่ในตัวนี้นะครับเขาบอกว่าสามารถบินได้ประมาณสี่สิบห้านาที นะครับก็ว้าว ว้าวเลยอะ เนาะ นะครับ แต่สำหรับผมบินแล้วน่าจะไม่ถึงนะครับกว่าจะจับได้นะครับกว่าจะเซตค่าอะไรได้นะครับ ก็รูปทรงยังเหมือนเดิมเนาะนะครับแบตเตอรี่สามารถใช้กับมินิสาม มินิสาม Pro ได้นะครับ ด้านหลังก็จะเหมือนกันกับตัวมินิสามนะครับก็มีช่อง Type C นะครับแล้วก็ช่องเสียบ Memory Card เนาะนะครับ โอเค นะครับเซ็นเซอร์ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับเขาบอกว่ามีไฟด้วยเนาะนะครับในตัวนี้นะครับ โอเค หลักๆมีประมาณนี้นะครับที่จะมารีวิวให้ดูนะครับมา unbox เลยนะครับ เเดี๋ยวใน อี พี หน้าครับเราจะไปดูกันว่ามันจะสามารถแก้ปัญหาบินสไลด์ข้างของผมได้ไหมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมตัวขอใบอนุญาตการบินนะครับแล้วก็ ใบอะไรนะ อ๋อเดี๋ยวตัวเตรียมตัวขอใบอนุญาตการบินนะครับประกันโดรนนะครับ แล้วก็ใบขออนุญาตกองการบินพลเรือนนะครับทั้งกสทช.แล้วก็กองการบินพลเรือนด้วยนะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูครับใน อี พี หน้าเนาะขอเสร็จเดี๋ยวจะขอบินให้ดูนะครับ โอเค ก็ ดูแล้วน่าจะเท่ขึ้นโอเคหลักๆมีประมาณนี้นะครับในกล่องมีอะไรอีกโอเคอุ้ยลืมของแถมเขาเยอะมากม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 กนะครับ กันชื้นนะครับหนึ่งห่อ นะครับกันชื้นสองห่อเนาะ อันนี้คือคู่มือ เนาะคู่มือการบินนะครับ อะไรอีกใบพัดโอ้ใบพัดให้มา หนึ่ง สอง หนึ่งชุดสองชุดสามชุดโอเคสาย Type C นะครับ Type C สองด้าน สาย Type A Type C นะครับแล้วก็อ่า อะไรวะลี ไขควงเนาะ ครับ นี่หลักๆมีประมาณนี้เลย สุดจัดประหลัดบอกนะครับ ถ้าประหลัดไม่ลาออก ก็จะบอกว่าสุดจัด นั่นเอง โอเค ก็เดี๋ยวเตรียมตัวขอใบอนุญาตการบินก่อน เนาะ นะครับ ทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย โอเค งั้นเดี๋ยวเรา ไปรอดูกันครับว่า ใน อี พี หน้าจะไปบินที่ไหนนะครับ แล้วก็ มันจะแก้ไขปัญหาตามที่ผมพูดได้ไหมนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะนะครับ ชุดนี้ก็ ขอขอบคุณทาง กัปตันยูกัปตันโดรนอีกหนึ่งรอบนะครับ ที่ นึกถึงกันเนาะนะครับ ที่ส่งของดีมาให้ทดลองเล่นดู นะครับ ก็ใครอยากได้โดรนนะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับ พร้อมออกใบอนุญาตการบินนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ร้านกัปตันยูกัปตันโดรนนะครับ ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยเนาะ โอเค โอเค งั้นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว เราดู อี พี หน้าครับว่า จะแก้ไขปัญหาการบินของผมได้หรือไม่ พร้อมแล้ว บ๊ายบาย โอ้ ลืมบอกไปครับว่าเซตนี้นะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ ดี เจ ไอ นะครับ ตัวโดรนนะครับ รีโมท อาร์ ซี เอ็น ทู นะครับ แบตเตอรี่นะครับ สองก้อนเป็นพัดทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งทั้งหมด สาม ก้อนเนาะ นะครับ ในราคาคอมโบ ที่ สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบ บาท นะครับไปจับไปจองกันนะ เนาะ นะครับ แล้วคุณจะ บอกได้เลยว่าน่าจะตอบโจทย์ นะครับสำหรับคนที่บินคนเดียวนะครับ ถ่ายคนเดียวนะครับทำอะไรคนเดียว นะครับ ติดต่อไปเลยครับ กัปตันยู กัปตันโดรน